สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูของเล่นน่ารักน่ารักกันค่ะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์เวสป้าที่มีไฟมีเสียงแล้วก็สามารถวิ่งได้จริงนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างจะมีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ปอยใส่ถ่านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปิดสวิตช์หนึ่งครั้ง จะมีไฟหน้าติดนะคะ แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งจะมีเสียงมีไฟแล้วก็วิ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากนะคะ อันนี้ปอยตั้งใจจะซื้อมาเล่นกับน้องลาบูบูค่ะนี่ค่ะดีไซน์สวยน่ารักแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ ในกล่องจะมีตัวมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตุ๊กตามาให้ด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าปอยไม่ใช้ปอยจะเอามาใช้เล่นกับน้องลาบูบูนะคะ อันนี้ตัวถ่านเนี่ยต้องซื้อแยกเองนะคะ เดี๋ยวปอยจะเปิดรางใส่ถ่านให้ดูค่ะ ถ่านจะไม่มีแถมมาในกล่องนะคะ นี่ค่ะ รางใส่ถ่านจะอยู่ตรงนี้ ใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อนนะคะ มีด้านบนจะเห็นแค่สองก้อน มีด้านล่างอีกหนึ่งก้อนค่ะ ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไขน็อตลงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองวางน้องลาบูบูให้ดูนะคะ อันนี้เป็นน้องลาบูบูสีเทาค่ะ สำหรับตัวชุดเนี่ยปอยเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ปอยมีซื้อรองเท้ามาให้น้องเพิ่มค่ะ รองเท้าแบบนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ คล้ายๆรองเท้าคล็อกเลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีสายไว้ข้างหลังก็ได้หรือไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ ที่ด้านล่างก็มีดีเทลน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยใส่พิกัดรองเท้าไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปด้วยนะคะ เวลาใส่ต้องดันเข้าไปสักนิดนึงแบบนี้ค่ะ น่ารักมากนะคะ ลองเอาน้องลาบูบูนั่งมอเตอร์ไซค์ดูค่ะ นี่ค่ะ นั่งแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าใครกลัวว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วน้องจะหล่นเนี่ย สามารถใช้เทปกาวสองหน้าติดเสื้อน้องเข้ากับตัวมอเตอร์ไซค์ไว้ก็ได้นะคะ จะได้แน่นค่ะ ติดลักษณะแบบนี้นะคะ ติดไว้ที่เสื้อน้องนะคะ แล้วก็ติดกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ นี่ค่ะ ติดไว้แบบนี้จะได้ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะตกลงมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอามอเตอร์ไซค์ไปวิ่งที่พื้นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ หลังจากลองให้น้องวิ่งดูแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบของเล่นแนวนี้ก็ลองซื้อมาเล่นกันดูค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ